พี่น้องครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาหาปลาโดครับ เอาเรือลงหาปลาโดครับผม แต่ว่าบ่เห็นครับ เลยสิเปลี่ยนไอ้แนวทางใหม่ครับผม เรือครับ ลองหาปลาโดแม่คอกครับ แต่ว่าบ่เห็นครับผม เลยสิเปลี่ยนแนวทางใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเก็บบักหอยเลยครับ มาเห็นบักหอยพอดี เอามาก้อยกินกับหลอดน้อยครับ โอ้ย จะเป็นอับอายครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มาหาปลาบ่ได้ปลาครับ แม่บ้านจะเป็นสิจ่มให้ ก็คือว่าครับ น้ำมันขึ้น ผมก็เลยว่ามันน่าจะออกลูกนะครับ นี่บอกครับ บักหอย คือก้นแหลมเนาะ น้องหอยปังอยู่พี่น้อง คือบักหอยปังเนาะ คือบ่พี่น้อง คือบักหอยปังบ่ ผมก็บ่มีความรู้ในตัวนี้เด้ บักหอยเชอรี่น่าจะบ่ก้นแหลมปานนี้เนาะ ครับ เก็บบักหอยนะครับ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับผม บ่ได้ปลาก็เอาบักหอยครับ ไปเรื่อยๆครับผม กล้องสิสั่นเด้อครับ หนทางอีกยาวไกลครับ จอดรถไว้หน้าฝายพุ้นครับผม นี่ครับพี่น้อง หน่วยหนึ่ง มือหนึ่งพาย มือหนึ่งจับกล้องครับ บ่มีขากล้องคือเพิ่น ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ผู้อองลองอยู่นี่ครับ อันนี้ก้นบ่แหลมครับ น่าจะเป็นเชอรี่เนาะ ตัวนี้เนาะ ถ้าพี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกให้นะครับ ตัวใดเชอรี่ ตัวใดไอ้บักหอยปังครับผม ให้เบิ่งหมายครับผม เป็นลำห้วยครับ ไปเรื่อยๆครับผม นั่นครับพี่น้อง สองหน่วยครับ เพิ่นกัดกันครับ สองหน่วยเลยครับผม นี่หน่วยหนึ่งครับ อยู่ข้างๆกันเลย โอ้ย ถ่ายยากขนาดครับ เพราะมันเรือมันตีงครับ ได้หลายเติบครับผม ไคกว่าบ่ได้หยังเมือครับ ไปครับ เดี๋ยวเข้ามาในบ้านครับ เดี๋ยวพาไปก้อยบักหอยครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง จากที่เป็นหน่วยเทิงเรือครับ กลายสภาพเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมข้าวคั่วหัวหอมได้แล้วครับ ผงนัวครับผม ข้าวคั่วครับ แล้วแต่มักเลยครับข้าวคั่วนี่ พริกผงครับ ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย ใส่หลายเผ็ดหลายครับผม ผักครับ ผักรวม ผักใส่ก้อยใส่ลาบนั่นแหละครับผม ตามด้วยบักนาวครับ ของเปรี้ยว ม้วนเกลือม้วนน้ำปลาเฮาใส่ไปเลยครับ ซีมเบิ่งแล้วว่ามันเป็นจั่งใด ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ น้ำปลากับเกลือ โคเล่ให้เข้ากันครับผม โคเลโคเลให้เข้ากันเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง มาครับ กินนำกันครับผม ก้อยบักหอยครับ แซ่บๆ ครับ